สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่น และแวดวงบันเทิงญี่ปุ่นมาฝากกัน ผ่านปี สองพันยี่สิบห้า มาเกินครึ่งปีแล้วนะครับ เพื่อนๆแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างครับ เชื่อว่าทุกคนคงมีความสุขกันดีนะครับ แต่ถ้าใครมีเรื่องเครียดมีเรื่องหนักอกหนักใจอยู่ งั้นลองมาพักเรื่องเครียดๆมาพักใจกับซีรีส์ญี่ปุ่นที่มีเนื้อหาและการเล่าเรื่องที่ฮีลใจ มีเนื้อเรื่องสนุกละมุนละไมชวนติดตาม ซึ่งก็มีซีรีส์ญี่ปุ่นหลายเรื่องเลยนะครับที่นำเสนอแง่มุมที่สวยงามของชีวิต พร้อมช่วยเติมพลังใจให้พวกเรา มีเรื่องอะไรบ้าง แล้วจะแนะนำกันกี่เรื่อง มาติดตามกันได้เลยครับ ขอเริ่มจาก Pension Messa ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้เล่าเรื่องราวของเทนโกะหญิงสูงวัยที่เปิดบ้านพักท่ามกลางป่าสนเขียวของจังหวัดนากาโนะไว้ต้อนรับแขกผู้มาเยือนอารมณ์ประมาณ Airbnb นะครับ โดยเทนโกะจะทำอาหาร ร่วมรับประทานอาหาร ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง รวมไปจนถึงทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกับแขกที่มาเข้าพักครับ Pension Messa เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นแนว Slice of Life ที่ฮีลใจสุดๆ ดูแล้วสบายใจสบายตา ทั้งจากวิวทิวทัศน์ของเรื่องนะครับที่คุมโทนสีเขียวสีน้ำตาล จากธรรมชาติ จากพืชไพร จากต้นไม้ใบหญ้าป่าไม้ภูเขาได้อย่างสวยงามมากๆ ซีรีส์เล่าเรื่องสบายๆ ให้ผู้ชมได้ผ่อนคลาย แล้วก็เหมือนได้เข้าพักยังที่พักแห่งนี้ด้วยเลยนะ แล้วตัวละครนะครับก็พูดคุยกันด้วยน้ำเสียงที่เย็น สดชื่น ให้ความรู้สึกปลอบประโลมมากๆ แล้วประเด็นการคุยกันของตัวละครในซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ก็มีความน่าสนใจ ชวนให้ผู้ชมอย่างเราเนี่ยร่วมสำรวจชีวิตสำรวจจิตใจ เพื่อตกตะกอนบางอย่างให้ชีวิตได้เดินทางต่อได้ครับ และที่สำคัญตัวละครเนี่ยเขาคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะทำให้ผู้ชมเนี่ยเหมือนได้ร่วมวงสนทนาไปด้วยครับ ตลอดทั้ง เจ็ด ตอนเรื่องจะถูกนำเสนอผ่านชีวิตของแขกผู้มาเข้าพักครับ แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะแค่แขกที่มาเข้าพักเท่านั้นนะ แต่ซีรีส์ก็ยังเล่าชีวิตของเทนโกะด้วยให้ผู้ชมได้เห็นที่มาอันน่าสนใจของผู้หญิงคนนี้ แม้ว่าเธอจะอายุเลยเลขห้าไปแล้ว แต่เธอก็ยังคงออกเดินทาง กล้าเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง แล้วก็พยายามค้นหาความสุขสงบในจิตใจจากสิ่งสวยงามรอบๆตัวครับ Pension Mesa จึงเป็นซีรีส์ที่เอาไว้ดูเวลาต้องการเยียวยาจิตใจได้ดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยครับ แล้วก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องที่ผมดูซ้ำบ่อยมากๆ Pension Mesa มี fansub แปลซับไทยเอาไว้ครบทุกตอนแล้วครับ เรื่องต่อมาโบคุระวะคิเซกิเดะเดคิเตอิรุเล่าเรื่องราวของไอคาวะคาซึกิผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์ เขาเคยทำงานภาคสนามแต่ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนพฤติกรรมวิทยาหรือ Ethology ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตั้งแต่เด็กจนโตเขาให้ความสนใจกับเรื่องราวของสัตว์ ธรรมชาติรวมถึงวิทยาศาสตร์ และเขาก็ได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่ตัวเขาสนใจ แต่เขากลับเข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง เพราะความแตกต่างทำให้เขาถูกเลือกปฏิบัติ แต่ด้วยความแตกต่างนั่นอีกแหละครับ ที่ทำให้ความคิดและความเก่งกาจด้านการศึกษาพฤติกรรมสัตว์ของเขาทำให้เขามีมุมมองในชีวิตที่แตกต่าง แต่ก็มีความสุขรวมถึงช่วยทำให้ตัวเขาเองและผู้คนรอบข้าง ค่อยๆ ปรับมุมมองของชีวิตโบคุระวะคิเซกิเดะเดคิเตอิรุ เป็นซีรีส์แนวชีวิตที่เล่าเรื่อง ฟีลกู๊ด ไม่หนักไม่เบาจนเกินไป มี comedy สอดแทรกนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเล่าได้อย่างพอดีมากๆเลยนะ ซีรีส์ใช้เรื่องราวของสัตว์ พืชพันธุ์แล้วก็ผู้คนที่มีความแตกต่างกัน แต่สามารถเชื่อมโยงเข้าหากันได้อย่างน่าทึ่งเลย พร้อมนำเสนอประเด็นการเปิดใจรับความแตกต่าง เพื่อให้ชีวิตมีความสุข ผมชอบที่ตัวละครหลักอย่างไอคาวะเขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เนิร์ดในเรื่องพฤติกรรมสัตว์ มีความเก่ง มีความรอบรู้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่ appreciate ความธรรมดาของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แค่กบร้องหรือลิงไม่ทึ้งผมของตัวเองเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วครับ และเขาก็เป็นคนที่มองเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตให้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ได้หมดเลยนะ ไอคาวะมองว่าเรื่องง่ายๆที่เราหรือใครๆก็สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันล้วนเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง ซีรีส์ไม่ได้บอกเล่าให้เราเป็นคนโลกสวยหรือมองโลกในแง่ดีจนเกินไป แต่แค่ให้เราเนี่ยนะครับรู้จักชื่นชมและโอบกอดความสุขความสวยงามรอบตัว หรือสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตแล้วบ้างนั่นเองทำให้ผู้ชมได้มองเห็นว่าความสุขในชีวิตก็เกิดจากเรื่องธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันเราได้ครับโบคุระวะคิเซกิเดะเดคิเตอิรุมี fansub แปลซับไทยเอาไว้ครับ ต่อกันที่ The Hotspot เรื่องราวของคิโยมิพนักงานโรงแรมวัย สี่สิบ ต้นๆ ที่มักจะนัดเจอเพื่อนวัยเด็กแล้วก็พูดคุยกันในร้านอาหาร เธอมีเพื่อนร่วมงานชื่อลุงทากาฮาชิ ซึ่งอิตาลุงคนนี้เนี่ยหน้าโหลเหมือนคนญี่ปุ่นทั่วๆไป แต่จริงๆ แล้วลุงแกเป็นลูกครึ่งคน ครึ่งมนุษย์ต่างดาว และเคยช่วยชีวิตของคิโยมิเอาไว้ครับ เมื่อความลับของลุงถูกล่วงรู้ทำให้คิโยมิแอบร้องขอให้ลุงทากาฮาชิช่วยเหลือเรื่องเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน The Hotspot ก็เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมพูดถึงบ่อยมากๆ เป็นซีรีส์แนว comedy ไซไฟที่เล่าเหตุการณ์เหนือธรรมชาติด้วยความธรรมดาธรรมดา ผ่านเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันแล้วก็ผ่านบทสนทนาที่สนุกเป็นธรรมชาติ มีอารมณ์ขัน เรื่องนี้มันฮิวใจตรงที่การเล่าเรื่องที่สนุกเป็นธรรมชาติ ดูแล้วสบายใจ ดูแล้วสามารถดูต่อได้เรื่อยๆ ดูซ้ำได้เรื่อยๆ เหมือนเราได้พักจากความวุ่นวายในชีวิต ไปดูความวุ่นวายแต่หรรษาของแก๊งมนุษย์ป้า และมนุษย์ลุงที่เป็นเอเลี่ยน มีความขำขันทั้งจากแอคชั่นของตัวละคร สถานการณ์ต่างๆ ที่จี้มากๆ แล้วก็เล่าเรื่องได้น่าค้นหา น่าติดตาม ยิ่งกว่านั้นคือแทบทุกซีนนะครับ น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องนี้เลยนะ ทุกซีนถูกออกแบบมาอย่างสร้างสรรค์ ทั้งการคุมโทนสี การถ่ายภาพที่สวยงาม เรียกได้ว่าเป็นอาหารตาที่ฮีลใจให้ผู้ชมนั้นได้รับความสงบ ได้รับความสุขตลอดการรับชมเลยครับ นอกจากนี้ The Hotspot เล่าเรื่องราวประเด็นมิตรภาพได้กินใจ แน่นแฟ้น อบอุ่นใจสุดๆไปเลย ผมก็เลยหยิบยกมาเป็นหนึ่งในซีรีส์ฮีลใจที่ดูเมื่อไหร่ก็จะมีความสุขเมื่อนั้น happy สุดๆครับ The Hotspot มี stream ทาง Netflix ยังคงอยู่กับซีรีส์ปี สองพันยี่สิบห้า กับดาเมะมาเนะผู้จัดการตัวป่วนปั้นก๊วนดาวดับ ซีรีส์เรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไปหมาดๆเลยนะครับ เล่าเรื่องราวของอดีตดาราเด็กฝีมือดี แต่ดันมีข่าวฉาว ถูกสังคมและคนในวงการบันเทิงแบนจนหายไปจากวงการ สิบ กว่าปีผ่านไป เธอ comeback แต่มาในชื่อใหม่ ตัวตนใหม่ และบทบาทใหม่อย่างการเป็นผู้จัดการดารา และไม่ใช่ดาราธรรมดาธรรมดานะ แต่เธอเป็นผู้จัดการดาราให้แก๊งดาวร่วงที่ขายไม่ออก เข็นไม่ขึ้น เธอจะทำให้คนเหล่านี้ที่ล้มเหลว ไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่ และความลับเรื่องตัวตนที่แท้จริงของเธอจะถูกเปิดเผยไหม ดาเมะมาเนะเป็นซีรีส์แนว comedy ที่เล่าเรื่องเบื้องหลังของวงการมายา เล่าให้เห็นถึงด้านที่ไม่สวยงามของความพยายามบนถนนสายบันเทิง ที่ความพยายามและความสามารถอาจไม่เพียงพอสำหรับวงการนี้ครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะทำฝันให้เป็นจริง แต่ทุกคนก็สามารถไปถึงเส้นชัยในชีวิตได้ แม้ว่าเส้นชัยนั้นจะมีความสวยงามที่แตกต่างกัน ซีรีส์ฟังเหมือนจะดราม่า แต่ก็เน้นขายขำขายฮา มีความตลกโบ๊ะบะทุกตอนเลยนะครับ แต่ก็แอบแทรกซีนเรียกน้ำตาไว้ได้อย่างซึ้งกินใจเลยล่ะ เรื่องเล่าอย่างปลอบประโลมให้เห็นว่าต่อให้ความฝันที่เรามีอยู่มันไม่เป็นจริง แต่เราก็สามารถมีความสุขกับชีวิตได้ ขอแค่เราได้ทำสิ่งที่เรารักทำอย่างเต็มที่ทำอย่างเต็มร้อยในทุกโอกาสที่ได้รับนะครับ แล้วก็เป็นการแสดงถึงความเป็นมืออาชีพในอาชีพนั้นๆด้วย ที่สำคัญซีรีส์เรื่องนี้ดูแล้วปลุกไฟในชีวิตให้รู้สึกอยากฮึดอยากลองมาทำตามความฝันที่พับเก็บลงลิ้นชักไปแล้วด้วย เพราะทุกๆความฝันจะเล็กจะใหญ่ก็มีคุณค่าจริงไหมครับ และส่วนตัวเลยนะ ผมดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยทำให้ฮึดลุกขึ้นมาทำบางอย่างเลย ขอยังไม่บอกนะว่าลุกขึ้นมาทำอะไรนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้บอกความฝันของตัวเองกับคนอื่น จริงๆผมเนี่ยวางมือจากความฝันนี้ไปร่วมๆยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่พอได้ดูซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ มันส่งพลังบางอย่างให้ผมเนี่ยอยากจะลองพยายามดูอีกสักครั้ง อาจจะเป็นเฮือกสุดท้ายเป็นฮึดสุดท้าย หลังจากได้ดูซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องดาเมะมาเนะเลย และถ้าความฝันผมสำเร็จจะเอามาเล่าให้ฟังนะ ดาเมะมาเนะผู้จัดการตัวป่วนปั้นกวนดาวดับ มี fansub แปลซับไทยเอาไว้ครับ สนุกมาก ๆ ต่อกันที่ Beach Boys ร้อนนักต้องพักร้อน เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มสองคนที่ fail กับชีวิต พวกเขาไม่รู้จักกันมาก่อน แต่มาเจอกันที่บ้านพักตากอากาศริมทะเล หลังจากที่ทั้งคู่เดินทางมาเพื่อพักใจ แต่ทั้งคู่ดันกระเป๋าตังหาย และต้องทำงานชดใช้ค่าที่พักครับ และในฤดูร้อนปีนั้นเอง พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสุขและคุณค่าของชีวิต รวมถึงได้สำรวจความฝัน ความต้องการ และความพอใจในชีวิตของเขาทั้งคู่ เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ซีรีส์ใหม่ๆ ซีรีส์ขึ้นหิ้งระดับตำนานก็มีนะครับ เรื่องนี้ Beach Boys เป็นซีรีส์จากปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือปี สองห้าสี่ศูนย์ นู่นเลย ยี่สิบแปด ปีมาแล้ว เป็นซีรีส์คลาสสิกที่ผมดูซ้ำบ่อยมากๆ ในช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับ จะบอกให้ก็ได้ว่าช่วงที่ลาออกจากงานประจำนะ เพราะว่าชีวิตของผมเนี่ยเหมือนตัวละครเลยครับ คือเป็นชีวิต fail fail พอดูแล้วเนี่ยก็ตกตะกอนความคิดได้ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันควรจะต้องมีวันหยุดพัก มันควรจะต้องได้พักสมองพักใจบ้างเนาะ เวลาที่เราท้อใจคนก็มักจะบอกให้เราสู้ต่อ แต่ไม่ใช่กับ Beach Boys ครับ เพราะว่าซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้เล่าให้เห็นว่าเฮ้ย การหยุดพักมันก็จำเป็นกับชีวิตและจิตใจนะ พักเพื่อให้ได้สำรวจตัวเอง พักเพื่อให้ได้ซึมซับกับความสวยงามที่เราเคยมองข้ามไป พักเพื่อชาร์จแบตให้ชีวิต ตักตวงความสุขมองหามิตรภาพใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตได้ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงนั่นเองครับ ผมเคยเล่าถึง Beach Boys ไปหลายครั้งมากๆแล้วนะครับ รวมถึง episode ซีรีส์ญี่ปุ่นในดวงใจด้วยนะว่า Beach Boys เนี่ยเป็นคัมภีร์ชีวิตของผมเลยล่ะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมเคยหยุดหยุดทุกอย่างในชีวิตแล้วไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ไปพักใจไปใช้ชีวิตแบบ Beach Boys ประมาณครึ่งปีเลย แล้วมันก็ได้ทั้งพลังใจพลังชีวิตได้มิตรภาพดีๆ ที่ยั่งยืนจนถึงวันนี้กลับคืนมาสู่ชีวิตผมด้วยนะครับ Beach Boys ร้อนนักต้องพักร้อน มี stream ทาง Netflix ด้วยครับ ต่อกันที่ Teasing Master ทาคากิซังแกล้งนักรักนะรู้ยัง เรื่องราวความสัมพันธ์สุดน่ารักของเพื่อนมัธยมต้นคู่หนึ่งที่แอบชอบกันแต่ยังไม่รู้หัวใจตัวเองครับ พวกเขาคือทาคากิ หญิงสาวขี้หยอกขี้แกล้ง และนิชิคาตะหนุ่มซึน พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่นั่งข้างกันเลยในห้องเรียนนะ ฝ่ายหญิงจะเป็นฝ่ายแกล้งฝ่ายรุก ฝ่ายกระเซ้าเย้าแหย่ฝ่ายหยอกเอิน ส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็พยายามจะแก้เกม หาทางเอาชนะ แต่พวกเขาเนี่ยจะรู้หัวใจตัวเองไหมนะ ว่าที่ทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าความรักครั้งแรกของหนุ่มสาว Teasing Master Takagi ซังแกล้งนักรักนะรู้ยัง เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกของเด็กวัยมัธยมต้นที่ดูแล้วฮีลใจมากๆเลยนะครับ คือต้องบอกว่าเนื้อหาของเรื่องเนี่ยมันน่ารักละมุนใจมากๆ ทั้งเนื้อเรื่องที่ดูแล้วสบายใจ มีกลิ่นอาย nostalgic ทำให้คิดถึงวันวานทำให้นึกถึงความหลังครั้งเป็นวัยรุ่น ดูแล้วก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยนะครับได้ย้อนเวลากลับไปตอนอายุ สิบสี่ อีกครั้งหนึ่งเลย การเล่าเรื่องก็ดึงให้ผู้ชมเข้าไปอยู่ในโลกของตัวละครที่มีทั้งความน่ารัก มีความเคอะเขิน มีความละมุนใจ รวมถึงตัวละครเนี่ยนะครับก็มีความเป็น green flag ชวนให้ผู้ชมเนี่ยนะครับตกหลุมรักแล้วก็ชื่นชอบไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหนเลยนะ จะเลข ห้า เลข สี่ เลข สาม เลข สอง เลข หนึ่ง ดูแล้วก็สามารถอิน ฟินไปกับเรื่องราวที่ถูกนำเสนอได้นะ ต้องบอกเลยนะครับว่า Teasing Master Takagi San เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นอีกเรื่องที่ผมดูซ้ำบ่อยมากๆ เพราะดูแล้วเหมือนได้พักจากเรื่องหนักๆรอบตัว แล้วกระโจนเข้าไปอยู่ในช่วงเวลาสุดพิเศษของซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้เลยครับด้วยพลังของความสดใสความน่ารักของตัวละครเนื้อเรื่องไปจนถึงเคมีของนักแสดงทำให้ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ติดอยู่ใน list แนะนำครับ Teasing Master Takagi ซังแกล้งนักรักนะรู้ยังมี stream ทาง Netflix ปิดท้ายกันที่ทาบิซูรุแซนด์วิชซีรีส์หนึ่งตอนจบเรื่องราวของสองเพื่อนสาว ที่ขับรถ food truck ตระเวนทำแซนด์วิชจากวัตถุดิบท้องถิ่นทั่วญี่ปุ่น โดยครั้งนี้พวกเธอหยุดที่ฟาร์มแห่งหนึ่งณเมืองทาคาซากิ พวกเธอได้ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นทำอาหาร แล้วก็ยังช่วยสมานแผลใจของครอบครัวหนึ่งที่สองพ่อลูกไม่ลงรอยกัน ซีรีส์ญี่ปุ่นหนึ่งตอนจบแต่พิเศษและอบอุ่นมากๆ ด้วยการเล่าเรื่องที่สนุกน่าติดตาม แถมยังฮีลใจให้ผู้ชมได้อิ่มเอมกับมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่อบอุ่น แล้วก็นำเสนอให้เห็นว่าทุกๆ ความสัมพันธ์สามารถซ่อมแซมได้ ด้วยการเปิดใจพูดคุยและรับฟังกัน นอกจากนี้งานภาพยังสวยหวาน คุมโทนสีพาสเทลละมุนตาละมุนใจมากๆครับทำให้ดูเพลินสุดๆ ใครที่กำลังเครียดอยู่หรือว่ามีเวลาน้อยๆนะครับ เป็นซีรีส์หนึ่งตอนจบที่รับรองเลยว่า ดูแล้วจะใจฟูยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวแน่นอนทาบิซูรุแซนด์วิชมี fansub แปลซับไทยเอาไว้ครับ และนี่คือซีรีส์ญี่ปุ่น เจ็ด เรื่องที่ช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นเลือกมาฝากกันในสัปดาห์นี้ เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วฮีลใจ พร้อมเติมไฟให้กับชีวิต ใครที่กำลังเครียดกำลังท้อ ดูซีรีส์ญี่ปุ่น เจ็ด เรื่องนี้ เติมไฟเติมความสุข เติมรอยยิ้มตลอดการรับชมแน่นอนครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือชอบเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่น ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมไปจนถึงกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาฝากกัน และพบกันใหม่ในรายการตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปดูซีรีส์ญี่ปุ่นก่อนแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ